สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PiPaoHome จ้ามื้อนี้พี่เปาจะพามากิน มาม่าเกาหลีหม่าล่า ใส่ชีสเยิ้มๆเพื่อฟีฟ่าเอาใจฟีฟ่าจากหน่อยมื้อนี้ฟีฟ่าหยุด
เลยละกัน
อ่ะน้องลุย ชีสเยิ้มๆเพื่อน้องอาจารย์ไม่ไกล
เราก็ตักทำไม
เอามันเดี๋ยวมันสิเคี่ยงน้องให้น้องตักก่อน
เราถนัดข้างไหน
มีทัพพีด้วยน้องน่ะ
โอ้
ทัพพีใส่ทัพพีก็ได้
ตักทีเดียวปิวเลย
<laughs> จังสิเดี๋ยวขอแนะนำ น้องถนัดอีสายจ้าทุกคน อีสายจะเป็นจังสีจักหน่อยแบบว่าเป็นเคียงๆกันจักหน่อยอ่ะ เสิร์ฟน้องจ้ะ ชีสเยิ้มๆนิดนึง ยืดยืดอะ ยืดยังไง อ๋อยืดเอาจานใกล้ๆนะจานใกล้ๆเอายกขึ้น
ติด
อันนี้นี่น้อง เอาจานมาใกล้ๆเลยเอา
พอแล้วพอแล้ว กินซิมมึงก่อน
ซิมมึงรสชาติ อันนี้เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตที่จ้ะน้องเพื่อน้องโดยเฉพาะ ไอ้มีผักอีหยังในตู้เย็นข่อยเก่ามาใส่คือเก่าจ้ะ
อร่อย
วันนี้มีเห็ดเข็มทองจ้ะ ที่แน่ๆก็คือน้องพี่ฟ้ามักหอมหัวใหญ่ให้ก็ต้องใส่หอมหัวใหญ่ให้น้องเยอะๆ รสชาติเป็นไง ใส่กุ้งให้น้องพร้อมเด้ มีกุ้งมีไข่ ไข่สุกดีวะ
ดู
ไข่มันกระเด็นเลยนะ
โอ้โห
ไอ้ปอไข่สิ เอ้ยยานไข่ว่าสุกไงเอ้ยใส่ความ ห่อนในเนาะตามๆนะจ๊ะเนาะเพื่ออบชีสนะ ไหนลองดูสิชิมมือตัวเอง ไอ้รสหมาล่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวไม่ได้ใส่บักพริกเพิ่มได้ขอบอกบักพริกตามที่เขาปรุงมาให้เลย ก็ บ่เผ็ดหลายจ้ะพี่น้อง
เป็นตัวใส่ไข่เนาะ
เพราะว่าเครื่องปรุงหลาย ใส่ไข่พอหอมใส่ เห็ดเข็มทองแล้วก็ บักพริกหวานมาเนาะเขาเอิ้นว่าพริกหยัง
ทุกหวาน
พริกหยวก
พริกหวาน
เอามันคือ นั่นพี่น้อง
พริกหวานพริกหยวกมันเผ็ดดิ
เนี่ยพริกด้วยนะ
กับพริกหวาน
มาพริกสามสีเลย
กับพริกหวาน
สีหวานพี่น้องภาษาอังกฤษว่างไง
ไม่รู้
นี่นะ มีสามสีให้เลือก ใส่ทุกสีเลยจ้ะ
พริกหยวกเผ็ดอยู่ดิค่อยกินอ่ะ
มันพริกหวานกับเผ็ดจักหน่อยดิน้อง
ไม่เผ็ดเลย
หรือว่าเผ็ดอยู่เด้ เนื้อกินกับไอ้มาม่าหม่าล่ามันก็ได้เผ็ดอ่ะ
แม่นตัว
น้องเดี๋ยว หันกุมขมับขนาดนั้นเอามีกิบวะ เอาว่ากิบเดี๋ยวแบ่งกิบให้นี่เอติดกิบมาเต็มทีเลยเพราะว่าผมมันเหลื่อมยาวแล้วแล้วมันจะมาเคียงยามเขากินนะ เดี๋ยว เลยงบหน่อยบ่มีกุ้งใหญ่ๆให้น้องกินนะเอากุ้งน้อยๆไปก่อนนะกุ้งจอยๆได้ปะ กุ้งจอยๆไปก่อน ขนมเพชรแสบใส่บอกนะ บอกไปไหนกันนะ โอเคกำลังดีจ้าพี่น้อง แต่ว่ารสหม่าล่าฟีฟ่ากินได้ มาเผ็ดมาก มือนั่นจ้าให้น้องกินมาม่ามาเลเซีย
ไม่ค่อยกิน
เผ็ดมาก อ๋อเพิ่งกินครั้งแรกกับน้องฟีฟ่าจ้ากับน้องเตือนอยู่ดิว่า มันเผ็ดมากนะ ข่อยก็บ่กล้ากินหลายหรอกแต่ว่ามื้อนั้นข่อยแพ้น้องข่อยต้องยอมกินเพื่อน้องอะ เป่ายิงชุบแพ้ไหม น้องซอยกินเห็นมั้ยจ้ะ ไปปะ
ไว้อยู่
อ๋อไม่ต่ำปลาน้ำเลยในตู้เย็น สียืดยืด เริ่มบ่ยืดแล้วเนาะมัน
มันเย็นแล้ว
เย็นแล้ว แต่ว่าไว้กันกินมาเปิดพัดลมกับห้อนอีกอ่ะ พอหมาล่ามันกับแบบ เผ็ดมีความเผ็ดลึกๆด้วยเนาะป่ะปะ แต่รู้สึกว่าน้องฐานะอีสายเนาะไอ้ฐานะขวาสลับตำแหน่งกันนางดีว่าเหรอ นะ หนูต้องให้น้องมานั่งฟังนี่ มาสาศาสตร์ ของพี่ฟ้าเนี่ยมีความเป็นศิลปินสูงจ้ะเพราะว่า แบบเป็นคุณสั่งสรรค์ที่แบบถนัดซ้ายนะ จะเล่นกีตาร์
โอ้ย โอ้ยเจ็บขา
ก็เปลี่ยนท่านั่งได้เนาะเปลี่ยน
เปลี่ยนแน่มือไปโดนเนี้ย
น้องเนี่ยเล่นดนตรีไทยได้หลายอย่างนี่จ้ะเป่าคุยก็ได้ เป่าโหวตโหวตบ่น้อง
บทจะบ่ได้เป่ามันแบบเพลงเป่าเล่น
เป่าเป็นดนตรีเป็นทำนองอะน้อง
ๆไม่เคยเป่า
โดเรมีนะได้ บ่ได้
แต่จะเป่าเล่นๆ
ก็ถือว่ามีความสามารถแบบศิลปินอ่ะ ไปสนับสนุนน้องให้เป็นศิลปินอยู่ มีความสามารถหลากหลาย ต่อไปช่
ลืมกดติดตามกด
องต่อ
subscribe กดไลค์ช่อง PiPaoHome นั่นนะครับแล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องคักขนาดนะ มาจากคักขนาด
ดังจากคักขนาดจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเป่ากับน้องฟีฟ่านะจ้า เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
ว่าฟอิ่มฟ้าไม่ไหวแล้วไหน